บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีม อัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ มีคุณลักษณะที่น่ารังเกียจยิ่งอยู่ประการหนึ่ง ที่ใครๆก็เกลียด แต่เราเองมักจะไม่รู้ตัว ก็ต้องอาศัย พี่น้องมุสลิมด้วยกัน ที่มีศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ที่มีความรักในฐานะที่เป็นพี่น้องร่วมศรัทธาในศาสนาเดียวกันนี่แหละ ที่จะเป็นกระจก สะท้อนให้เราได้รู้ว่า ลักษณะที่น่าเกลียดตรงเนี้ย เรามีอยู่นะ เราจะต้องถอดถอนออกไป ลักษณะที่ผมกำลังจะบอกกับพี่น้องก็คือการหลงตัวเองพี่น้อง การหลงหลงตัวเองเนี่ย คนที่มีอากัปกิริยาแบบนี้ มีคุณลักษณะแบบนี้นะไม่รู้ตัวเองหรอก นะครับไม่รู้ตัวเอง ถ้าเราไม่หล่อไม่สวยเนี่ยบางทีส่องกระจกแล้วมันอาจจะรู้ตัวเอง นะครับ ถ้าเราพูดมาก นะฮะบางทีสังเกตอากัปกิริยาของคนอื่นเราก็อาจจะรู้ตัวเอง นะครับ แต่การหลงตัวเองเนี่ย เป็นสิ่งที่ยากมากที่เจ้าตัวจะรู้ ต้องอาศัย คนที่เป็นพี่น้องร่วมศรัทธาด้วยกันนี่แหละที่จะนะซีฮะห์ที่จะบอกกล่าวที่จะแนะนำสิ่งที่ดีๆต่อกันและกัน วันนี้อยากจะให้พี่น้องได้ ดูตัวเองสักนิดหนึ่ง ถ้าดูแล้วดูไม่ออกว่าเราหลงตัวเองหรือเปล่าเนี่ย ก็ลองถามเพื่อนสนิท อาจจะถามภรรยาก็ได้นี่เธอเธอบอกกับฉันตรงๆเลยนะ ฉันอยากจะปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันดีขึ้น เธอบอกฉันซิว่าฉันเนี่ยเป็นคนหลงตัวเองไหม นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดภรรยาเองก็ไม่รู้ก็ลองถามเพื่อนสนิทสักสามสี่คน ถ้าคำตอบออกมาว่าท่านไม่ได้เป็นคนหลงตัวเองนะ แต่ท่านต้องการพัฒนาสังคมต้องการที่จะเอาความรู้มาใช้กับงานอย่างแท้จริงถ้าอย่างนั้นก็อัลฮัมดุลิลลาห์ปลอดภัย เพราะตัวเองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไม่รู้ตัวเองว่าเราเนี่ยหลงตัวเองหรือเปล่า แต่ถ้าคำตอบจากภรรยาจากเพื่อนๆ ชัดเจนแล้วว่าเราเป็นคนหลงตัวเองก็ต้องแก้ไขปรับปรุง ต้องถ่อมตนให้มากๆต้องเงียบให้มากๆแล้วก็ฟังความคิดดูความสามารถเปิดโอกาสให้แก่คนอื่นเขาได้เข้ามาทำงานได้เข้ามาจัดการกับสิ่งที่เรากำลังดำเนินอยู่ พี่น้องครับ การหลงตัวเองเนี่ยถือเป็นความเห็นแก่ตัว ขั้นร้ายแรงที่เราจำเป็นจะต้องแก้ไข การมีความคิดว่าเราเองเนี่ยเป็นผู้ที่ดีที่สุด เป็นผู้ที่เจ๋งที่สุดในทุกๆเรื่อง ถ้าหากว่าเกิดความรู้สึกแบบนี้นะพี่น้องมันจะเป็นผลทำให้หัวใจเนี่ยยิงพยอง ไม่ยอมรับความจริง แม้ว่าตนเองจะด้อยกว่าคนอื่นก็ไม่ยอมรับคิดเสมอ มีจิตสำนึกอยู่ตลอดเวลาว่าเราเจ๋งกว่าคนอื่นเราดีกว่าคนอื่นเราประเสริฐกว่าคนอื่น สิ่งนี้จะนำไปสู่การไม่ยอมรับความจริง จะนำไปสู่การไม่ให้เกียรติแล้วก็จะอยู่ในลักษณะที่เหยียดหยามผู้อื่นตลอดเวลา สิ่งนี้นะพี่น้องครับ มักจะเกิดกับบุคคลที่มีการศึกษาดีสักนิดหนึ่ง มีประสบการณ์สูง หรืออาจจะมีอะไรดีๆเนี่ยเหนือกว่าผู้อื่น ก็เลยหลงตัวเองคิดว่าตนเองเนี่ยดีกว่าคนอื่นในทุกๆด้านความรู้ก็ดีกว่าประสบการณ์ก็ดีกว่าผลงานก็ดีกว่า ก็เลยทำให้ปิดโอกาสคนอื่นไม่ให้ขึ้นมาในการที่จะร่วมงานกันผลักดันไปสู่ความสำเร็จ การหลงตัวเองเนี่ยหลักการอิสลามจึงถือว่าเป็นการเห็นแก่ตัวที่ร้ายแรงที่สุด ท่านพี่น้องครับ หลักการอิสลามถือว่า เป็นสิ่งหนึ่งที่จะนำตัวเองเนี่ยไปสู่ความพินาศถ้าหากว่าการหลงตัวเองเนี่ยอยู่กับอยู่กับตัวของเราเนี่ยนะครับเป็นเวลานานๆมันจะดึงตัวเราเนี่ยไปสู่ความพินาศ ใครบอกเรื่องนี้ครับพี่น้อง ผมไม่ใช่บอกเรื่องนี้นะ ไม่มีคณาจารย์คนไหนบอกว่าการหลงตัวเองแล้วจะดึงตัวเองไปสู่ความพินาศ สิ่งนี้เป็นสัจธรรมที่มาจากอัลลอฮ์ เป็นสัจธรรมที่มาจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องฟังหะดีษบทนี้นะ เป็นหะดีษที่บันทึกที่ท่านอิหม่ามบัยฮะกี อันอับดุลลาฮิบนุอุมัร รฎิยัลลอฮุอันฮุมากอละ อันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละซะลาซุนมุฮลิกาต ท่านอับดุลลอฮิบนุอุมัรรฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้รายงานว่าแท้จริงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มีบุคคลอยู่สามประเภท นะครับหรือจะแปลอย่างนี้ก็ได้ มีพฤติกรรมหรือคุณลักษณะที่มันไม่ดีอยู่สามพฤติกรรมสามประการ ที่จะทำให้ ได้รับความพินาศย่อยยับได้รับความเสียหายมุฮลิกาตแปลว่าพินาศย่อยยับโอ้โหฟังแล้วน่ากลัว สามประการต่อไปนี้พี่น้อง เป็นลักษณะที่อาจจะอยู่ในตัวเราสักหนึ่งประการก็ดีหรืออาจจะสองหรืออาจจะสามเราก็ไม่รู้แต่ว่าหนึ่งในสามหรือสองในสามหรือทั้งสามลักษณะนี้ อยู่ในตัวของเราแล้วพินาศแน่นอน ใครบอกครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ ท่านรอซูลรู้ได้ยังไงอ่ะท่านรอซูลก็อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ก็ตรงนี้เป็นสัจธรรมที่อัลลอฮ์บอกกับท่านรอซูลและท่านรอซูลก็นำมาอธิบายนำมาบอกให้แก่ประชาชาติของท่านตรงนี้จึงถือว่าเป็นสิ่งที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สามประการนะพี่น้องครับที่จะได้รับความพินาศย่อยยับอย่างแน่นอน ได้แก่ ชุฮุลมุตอ การจองจำอยู่กับความตระหนี่ทีเหนียว มีความตระหนี่ทีเหนียวแล้วก็ยังไม่มีจิตใจที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้แก่คนอื่นกลัวว่าจ่ายแล้วทรัพย์มันจะยุบจ่ายแล้วเงินมันจะบกพร่องไปเงินมันจะลดน้อยลง กลัวว่าจ่ายแล้วเดี๋ยวมันก็ไม่ได้คืนมาทำนองนี้ ตรงนี้พินาศแน่นอน ใครบอกครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้ ประการที่สองวะฮาวามุตตะบะการหมกมุ่นอยู่กับอารมณ์ใฝ่ต่ำ หรืออารมณ์ใฝ่ต่ำเมื่อมันมันเกิดขึ้นมันระเบิดขึ้นในหัวใจของเราแล้วเราจะปฏิบัติตามอารมณ์ใฝ่ต่ำนี่แหละพินาศแน่นอน สองประการนี้ผมจะไม่พูดถึงว่าความตระหนี่ถี่เหนียวความบะเค้นเนี่ยมันจะไปสู่พินาศได้อย่างไรมันจะไปสู่ความย่อยยับได้อย่างไรอันนี้จะไม่ขออธิบายในครั้งนี้ แล้วก็การหมกมุ่นในอารมณ์ใฝ่ต่ำหรือการตามอารมณ์ใฝ่ต่ำอย่างเดียวเนี่ยมันจะไปสู่ความพินาศได้อย่างไรอันนี้ครั้งนี้จะไม่ขอพูดแต่จะขอพูดประการที่สามนะครับที่ท่านนบีบอกว่าพินาศย่อยยับอย่างแน่นอน อะไรครับ วะอิอญาบุลมัรอีบินัฟซิฮี การหลงตัวเอง การประทับใจตัวเองการหลงตัวเองคิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นประเสริฐกว่าคนอื่นเจ๋งกว่าคนอื่น ลักษณะอย่างนี้พินาศแน่นอน ท่านพี่น้องครับผมจึงเรียนให้พี่น้องทราบในตอนต้นนะครับว่าการหลงตัวเองเนี่ยบางทีเราไม่รู้ การตระหนี่ทีเหนียวบางทีอาจจะรู้ด้วยตัวเอง อิจฉาริษยาก็บางทีสามารถรู้ได้ด้วยตัวเอง นะครับวิธีการก็คือถ้าหากว่าเห็นคนอื่นได้ดีแล้วเราไม่สบายใจแปลว่าเราอิจฉาริษยาเขาแล้ว หรือเห็นคนอื่นเขาพินาศย่อยยับเราสบายใจอย่างเนี้ยเราอิจฉาริษยาเขาแล้ว แต่บางทีการหลงตัวเองมันไม่รู้ตัวต้องเตือนกันต้องบอกกัน พี่น้องหะดีษนี้นะครับ พูดถึงวิถีชีวิตของผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้นต้องหลีกเลี่ยงออกห่างจากสิ่งต่างๆที่จะทำให้ชีวิตไปพบกับความพินาศ ซึ่งในหะดีษนี้บอกไว้สามอย่างนะครับตระหนี่ทีเหนียวพินาศแน่นอนทำตามอารมณ์ใฝ่ต่ำพินาศแน่นอนการหลงตัวเองนี่แหละเป็นสิ่งที่จะนำไปสู่ความพินาศ ท่านพี่น้องครับ มีตัวอย่างบางตัวอย่าง เป็นผลร้าย นะครับที่มาจากการหลงตัวเองพี่น้อง การหลงตัวเองนั้นเป็นมหันตภัยที่ยิ่งใหญ่สำหรับชีวิต ของผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะการหลงตัวเองนั้นหนึ่งพี่น้อง เป็นเหตุให้เหยียดหยามผู้อื่น พอหลงตัวเองปั๊บคิดว่าตัวเองดีกว่าเจ๋งกว่าประเสริฐกว่าคนอื่นปั๊บเป็นผลให้จิตใจเนี่ยเหยียดหยามคนอื่นโดยอัตโนมัติ แล้วการเหยียดหยามคนอื่นเนี่ยพี่น้องท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดเอาไว้หนักมาก บิฮัสบิมริอินมินัชชัรริอัยยะกิรออะคาฮุอัลมุสลิม ท่านนบีบอกว่าเป็นความชั่ว ที่ชั่วช้าสามานแล้ว ที่เป็นเป็นความชั่วที่จะทำให้คนคนหนึ่งตกนรก หรือทำให้คนคนหนึ่งได้รับการทุกข์ทรมานในนรกญะฮันนัม ความชั่วตรงนั้นก็คืออัยยะกิรอคอฮุลมุสลิม คือการที่เขาเนี่ยไปเหยียดหยามพี่น้องร่วมศาสนา พี่น้องที่เป็นมุสลิมด้วยกัน พี่น้องครับ การเหยียดหยามจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่ผู้ศรัทธาจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องออกห่าง มันเกิดเพราะอะไรครับสาเหตุประการหนึ่งก็คือเกิดเพราะตัวเองเนี่ยหลงตัวเอง คิดว่าตัวเองดีกว่าดีกว่าเจ๋งกว่าประเสริฐกว่าเลอเลิศกว่า นี่แหละมันเป็นผลทำให้เราเนี่ยไปเหยียดหยามผู้คน พอไปเหยียดหยามผู้คนปั๊บอะไรเกิดขึ้นนบีบอกว่าเป็นบาปที่ที่ชั่วช้ามากเป็นบาปที่หนักมากบาปนี้เพียงบาปเดียวเท่านั้นแหละพอแล้วที่จะทำให้คนคนหนึ่งถูกทรมานในนรกญะฮันนัมอย่างแสนสาหัส วัลอียาซุบิลลาห์ เราขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วย ประการต่อมาพี่น้อง การหลงตัวเองอุลามะอธิบายว่าเป็นเหตุให้มีความหยิ่งยโสเกิดขึ้นในตัวของเรา หยิ่งยโสอวดดีตะกับบด เพราะเราดันไปถือว่าคนอื่นน่ะต่ำกว่าเรา พอการหลงตัวเองคิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นยิ่งใหญ่กว่าคนอื่นดังกว่าคนอื่นเจ๋งกว่าคนอื่น มันก็เป็นเป็นสิ่งที่จะนำไปสู่สถานภาพที่เลวร้ายก็คือ สู่สถานภาพของความหยิ่งยโสอวดดีตะกับบด พอเข้ามาสู่สถานภาพตรงนี้อะไรเกิดขึ้นพี่น้อง สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ ดังที่หะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ ลายะดุคุลุลญันนะตะมันกานะฟีกอลบิฮิดัรเราะตุนบินกิบริน ไม่ได้เข้าสวรรค์ จะไม่ได้เข้าสวรรค์สำหรับบุคคลที่ ในหัวใจของเขานั้นมีขุยผงธุลีหนึ่ง มีละอองมนูหนึ่งที่มาจากการตะกับบดมาจากการหยิ่งยะโส โอ้โหพี่น้อง แปลว่าผู้ศรัทธาเนี่ย อวดดีไม่ได้เลย ผู้ศรัทธานั้นหยิ่งจองหองไม่ได้เลยยะโสโอหังไม่ได้เลยแม้แต่น้อยซัรเราะห์เนี่ย มันแปลว่าขุยผงธุลี เออพี่น้อง อุลามะบางคนก็อธิบายอย่างนี้ เวลาแสงแดดส่องเข้ามาในบ้านของเรา ยกตัวอย่างเช่นส่งมาที่ ที่ห้องนอนของเรา เราก็เวลาเก็บห้องนอนก็ตะปัดตะปัดตะปัดแล้วก็ดึงผ้าปูที่นอนให้ตึงเอามงเอาหมอนตั้งเอาไว้ เวลาแดดส่องมาปั๊บเนี่ยมันก็เห็นเป็นขุยผงเป็นละอองเป็นฝุ่นนะที่อยู่ที่เตียงนอนอยู่ที่ผ้าปูที่นอนเล็กๆที่มันลอยอยู่ในอากาศนั่นแหละซัรเราะห์ ละอองหนึ่งนั่นก็คือซัรเราะห์หนึ่ง หะดีษนี้พูดลึกซึ้งตรงที่ว่าแม้ว่าจะเป็นเพียงขุยผงธุลีที่ลอยอยู่ ในขณะที่แดดส่องเข้ามาในห้องและเราก็ตบ ตบผ้าปูที่นอนตบหมอนเนี่ยมันจะเป็นฝุ่นเล็กๆขึ้นมาพี่น้องลองทำดูแล้วกันนั่นแหละละอองเดียวที่มาจาก การหยิ่งยะโสการทะนงตนการยะโสโอหังถือว่าคนคนนี้ไม่ได้เข้าสวรรค์ สำนวนหะดีษไม่ต้องแปลเฉยๆเลยพี่น้อง ท่านนบีบอกว่าลายัดคุลุนญันนะ จะไม่ได้เข้าสวรรค์ จะไม่ได้เข้าสวรรค์ นะอูซุบิลลาห์ เราขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์นะ แปลว่าการหลงตัวเองเนี่ยนอกจากจะ ทำให้เราเนี่ยเข้าไปสู่การเหยียดหยามคนอื่นแล้วยังทำให้ตัวของเราเนี่ยรู้สึกยะโสโอหังนะครับแล้วก็เป็นคนที่ตะกับบด นี่แหละพอตะกับบดเข้ามาสู่ในหัวใจของเรา มันก็ทำให้เราเนี่ยไม่ได้เข้าสวรรค์ นี่คือความเลวร้ายของการหลงตัวเองแล้วพินาศไหมล่ะ คนเนี่ยเมื่อเมื่ออยู่ในดุนยานะครับมีการหยิ่งยะโสมีการจองหองมีความยะโสโอหังพอตายไปไม่ได้เข้าสวรรค์เนี่ยถามว่าพินาศไหม ความสำเร็จไม่ได้อยู่ในดุนยาดุนยาอาจจะตายในสภาพที่จนจน ตายในสภาพที่ไม่ไม่ไม่มีใครรู้จักเลยแม้แต่คนละหมาดก็มาเพียงห้าคนสิบคนละหมาดญะนาซะห์ จะสำเร็จหรือล้มเหลวไม่ได้อยู่ตรงนั้นไม่ได้อยู่ตรงนั้นแต่มันอยู่ที่ไหนครับมันอยู่ตรงที่ว่าเมื่อฟื้นคืนชีพขึ้นมาในโลกอาคิเราะห์แล้วถูกตัดสินนำตัวเข้าสู่สวรรค์นั่นแหละคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าหากว่ามี การอวดดีการหลงตัวเองการหยิ่งยะโสเกิดขึ้นในหัวใจแล้วเป็นผลถูกตัดสินให้อยู่ในนรกญะฮันนัมนั่นพินาศที่สุด ล้มเหลวที่สุดนะครับ ก็ขอให้พี่น้องดูนะครับ ดูตัวเองดูกันและกันสามีดูภรรยาภรรยาดูสามี อย่าให้การหลงตัวเองมันเกิดขึ้นกับคนที่ใกล้ชิดกับเราเพราะมันมีผลแห่งความพินาศนั้นมากมายหลายประการเหลือเกินนะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์